สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับผมกับแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่ๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่นะครับผมวันที่สิบ สิบห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับแนวทางในล่าสุดเนาะวันศุกร์วันเออวันจันทร์นะครับวันจันทร์ล่าสุดวันที่สิบสามนะครับพี่ๆ ของเรานี่ให้สี่กับ สี่กับสามเนาะมาแค่มาแค่สายรูดนะครับพี่ๆเนาะ เลขชุดหกตัวนะครับศูนย์ สาม เก้า สี่กับห้า หกนะครับศูนย์ สามเลขล่างชุดหกตัวเก้า สี่เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสี่ ห้า หกนะครับมาเลขเรียงเลยนะครับพี่ๆเนาะของเรานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้า สี่นะครับมาแค่สายรูดนะครับสายเจาะต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับในงวดวันจันทร์นะครับ ส่วนแนวทางของวัน นะครับแนวทางของวันที่สิบห้านะครับผมตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับผม สำหรับลาวพัฒนานะครับแนวทางวันพุธนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขแปด เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดนะครับแปด หก สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไว้ที่เลขหนึ่งเนาะ หนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งกับสี่นะครับพี่ๆสำหรับลาวพัฒนา เด่นวันพุธนะครับ มาดูในตัวเจาะนะครับผมก็จะมีนะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับผม สามตัวให้ไปที่สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แปดนะครับสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แปด ตัวเจาะนะครับผมก็จะมีนะครับ หนึ่ง ห้า สี่ แปด แล้วก็ สี่ ห้านะครับ สี่ ห้า สี่ แปดแล้วก็หนึ่ง ห้าเนาะ สามตัวนะครับสามตัวนี่ผมชอบ ผมชอบหนึ่ง สี่ แปดนะครับพี่ๆเนาะ หนึ่ง สี่ แปดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดให้ไปที่เลข สี่ นะครับผมหรือว่าท่านใดชื่นชอบเลขหนึ่งก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นี่นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะก่อนทิ้งท้ายนะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสวัสดีครับ